สวัสดีค่ะ แฟนๆป้าหยิบพาตะลุยทุกท่าน วันนี้หยินแจก็จะมาพูดเรื่องพิธีอำลาสวนดอกไม้ ฉุดฟ้าแหยนค่ะ หยินแจก็เลยต้องจอกฟ้าซ้ำใต้พักหมอกเพื่อมาเล่าฉุดฟ้าแหยนค่ะ พิธีนี้ก็เกิดจากคนจีนโบราณ เชื่อว่าในวัยเด็กเด็กคนนั้นมีชีวิตเสมือนอยู่ในสวนดอกไม้ เราจะเรียกเด็กในวัยนี้ว่าฟ้าจื้อ ฟ้าจื้อก็จะอยู่ในการดูแลของเทพตายาย กุ๊งผอชิน เมื่ออายุครบ สิบห้า ปี จึงสามารถออกจากสวนดอกไม้ได้ เป็นการประกาศให้ญาติพี่น้องทราบว่าเด็กได้เป็นผู้ใหญ่มีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบคนหนึ่งในครอบครัวแล้ว พิธีนี้ก็จะทำกันในวันขึ้นเจ็ดค่ำเดือนเจ็ดของจีน นั่นก็คือ
ฉีด
เนียชูฉิด ในคืนก่อนวันทำพิธี จะใช้ดอกไม้หอม สิบสอง ชนิดแช่น้ำ บางแห่งก็จะใช้ไม้มงคล สิบสอง ชนิด เช่น ทับทิม ใบท้อ กิ่งไผ่ ไผ่จอหงวน และสมุนไพรอื่นๆ มาต้มน้ำให้เด็กอาบ หลังจากอาบน้ำเสร็จก็จะให้เด็กเนี่ยทานน้ำแกง น้ำแกงก็จะประกอบไปด้วยเครื่องในต่างๆ เพื่อแสดงว่าเป็นการปรับเปลี่ยนเครื่องในจากเด็กเป็นผู้ใหญ่ เราเรียกอันนี้ว่าวันฉองตู้ พิธีในตอนเช้า เด็กก็จะสวมเสื้อผ้าชุดใหม่ รองเท้าแตะสีแดง ซึ่งเสื้อผ้าชุดใหม่นี้จะต้องเป็นของขวัญจากอังไหวกุ้งหงอยผอ หรือถ้าไม่มีหงอยกุ้งหงอยผอ ก็จะเป็นของขวัญจากอาหยีอาคิว เครื่องประดับก็จะมีลูกกุ้ย สิบสอง เม็ด ลูกกุ้ยหรือกุ้ยจื้อ กุ้ยจื้อเป็นผลของต้นกุ้ย คำว่ากุ้ยแปลว่ามีค่าหรือมีราคา แล้วก็จะมีเหรียญซุ่นจื้อ สองเหรียญติดที่กระเป๋า ซุ่นจื้อคือเหรียญเงินที่ใช้ในสมัยจักรพรรดิซุ่นจื้อในราชวงศ์ชิง ความหมายของซุ่นคือราบรื่น หลังจากแต่งตัวเสร็จ เด็กก็จะต้องไหว้อำลาเทพตายาย ซึ่งการไหว้เทพตายายครั้งนี้จะเป็นการไหว้ครั้งสุดท้าย อาหารมื้อเที่ยงก็จะประกอบไปด้วย อาหาร สี่ อย่าง แปด อย่าง สิบสอง อย่าง แล้วแต่ความสะดวกของครอบครัวนั้น ส่วนผักที่นิยมใช้ก็จะเป็นต้นกระเทียม ต้นหอม ผักใบใหญ่ ผักใบใหญ่เช่น ผักกาด ผักช่อย คะน้า ไก่หลัน กะหล่ำปี เป๊าช่อย ต้นหอมสื่อความหมายถึงความฉลาดเฉลียว ต้นหอมค่ะเราจะเรียกว่าชุ้ง
ช่อย
คำว่าชุ้งพ้องเสียงกับภาษาจีนกลางว่าชุ้งหมินที่แปลว่าฉลาด ส่วนต้นกระเทียม ขักฝ่าเราจะเรียกว่าชิงซ่อน หรือที่บ้านเราเรียกกันว่าฟูซ่อน ซึ่งพ้องเสียงกับภาษาจีนกลางว่าชิงส่วน ชิน ชิ้นชูกะชิ้น ซ่อนสู้กะซ่อน มีความหมายถึงความละเอียดรอบคอบ ดังนั้นหากเด็กเติบโตขึ้น เบื้องต้นมีความฉลาดเฉลียว และมีความรอบคอบ เป็นพื้นฐาน มันก็จะทำให้เด็กคนนั้นเนี่ยมีอนาคตที่ยาวไกล สิ่งสำคัญบนโต๊ะอาหาร เด็กผู้ชายต้องใช้ไก่ตัวผู้ เด็กผู้หญิงก็จะใช้แม่ไก่ และถ้าหากเด็กคนนั้นเกิดปีไก่ เราก็จะไปใช้เป็ดหรือห่านแทน อาหารเที่ยงก็ต้องเชิญญาติพี่น้องทั้งหมดมาร่วมโต๊ะ ในวันนี้เด็กจะมีตำแหน่งเป็นประธาน เด็กจะนั่งหัวโต๊ะ ซึ่งวันนี้เด็ก ที่เป็นประธานเราเรียกว่าราชาเด็ก แซ่หยินหวอง อาหารที่อยู่หน้าเด็กจานแรกนั่นก็คือหัวไก่ และเด็กต้องกินหัวไก่เป็นอันดับแรก การกินหัวไก่คนโบราณถือว่ากินแล้วจะได้เป็นหัวหน้าคน เป็นเจ้าคนนายคน ชิดแก้แถวหลีจ้างหวอยจ้อแถว เคยได้ยินไหมคะ ส่วนอาหารอื่นๆก็เช่นกัน เด็กจะต้องเป็น คนลงมือทานก่อนแล้วสมาชิกคนอื่นๆถึงจะทานต่อได้ เด็กที่ผ่านพิธีจะถือว่าเด็กได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่สมบูรณ์ มีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบ ไม่ใช่เด็กไร้เดียงสาที่เอาแต่วิ่งเล่นสนุกสนานไปวันๆ พิธีฉุดฟ้าแหยนจึงเป็นพิธีอำลาวัยเด็ก ในขณะเดียวกันก็เป็นพิธีเริ่มต้นของวัยผู้ใหญ่ ในปัจจุบันพิธีนี้ได้ถูกละเลยไปมาก โดยเฉพาะเมืองใหญ่ๆของหลายท้องถิ่น ได้เปลี่ยนเป็นการให้ซองแดง และพากันไปทานอาหารนอกบ้าน ไม่ค่อยจะมีเนื้อหาของพิธีฉุดฟ้าแหยนแบบโบราณเท่าไหร่แล้วค่ะ ด้วยเวลาอันจำกัด หญิงแจ๋ขอจบเนื้อหาฉุดฟ้าแหยนแต่เพียงเท่านี้ และขอค้างเพื่อนๆในส่วนที่ว่าทำไมเด็กในพิธีจึงต้องใส่รองเท้าแตะสีแดง และ กินหัวไก่เป็นอันดับแรก โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ วันนี้ขอจบแค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ